สวัสดีค,ครับเทสไหมครับวันสองถึงแต่แล้วจุอาเริ่มนะเอาเริ่ลยนะเอาเลยนะคะครับผมสวัสดีรครับ ไปดูคอนเสิร์ตกับใครเอ่ยอ๋อไปดูกับมิ้นแล้วก็ครอบครัวพี่เองด้วยครับกับคุณพ่อด้วยอะไรเป็นยังไงบ้างครับสนุกไหมคะสนุกครับสนุกครับผมจริงๆอยากร้องเพลงให้ฟังจากตัวติดลิขสิทธิ์ครับแล้วจะร้องเพลงให้ฟังใช้ไหมคอนเสิร์ตหวานไหมคะเอ้ยคอนเสิร์ตสนุกเลยนะคอนเสิร์ตสนุกครับสนุกครับหวานไหมล่ะหวานด้วยไหมคอนเสิร์ตทีมเขาสีเป็นสีแบบว่าเอาสีแบบสีดำแต่โซนนั้นแบบเป็นสีชมพูนะโซนโซนไม่ใช่ครับโซนนั้นสีดำไม่คอนเสิอ๋อ น่าจะดูผิดครับมันเป็นสีดำตาบอดอันนี้อันนี้น <c oughs> ัดกัน <c oughs> ครับผมนัดกันแบบอยากมาดูด้วยกันใช่ไหมคะใช่คือจริงๆอ่ะพีกมีโอกาสได้ไปเอาทางกับทางเอสป้าเนาะอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่ามีคอนเสิร์ตนี้ก็เลยพีกส่วนตัวอยากไปอยู่แล้วแล้วเขาเนี้ยก็ทางมิ้นก็ไม่เคยดูคอนเสิร์ตเหมือนกันก็เลยอยากจะ อยากจะพาเขาไปดูว่าทางโปรดักชันเป็นยังไงด้วยอะไรเงี้ยครับแล้วก็กับพีซจะไปกับคุณพ่ออยู่แล้วตั้งแต่แรกเพราะว่าคุณพ่อเป็นคนที่เป็นเหมือนแบบโคโปรดิวส์พี่คนหนึ่งอะไรเงี้ยครับจะไปคอยช่วยดูโปรดักชันอะไรต่างๆก็เลยมีโอกาสก็เลยได้ชวนมินกับคุณแม่ไปด้วยคุณมินก็ตอบตกลงเลยใช่ครับเพราะว่าเขาเป็นแฟนคลับพี่พี่นาครับพี่คาริน่าคุณอยากไปดูคอนเสิร์ตหรือว่าอยากไปกับพี่อยากไปดูคอนเสิร์ตครับอยากไปดูคอนเสิร์ต ครับผมอะไรึ้นมาเต้นบ้างเลยค่ะอะไรไนะฮะเขาก็ยืนเต้นเต้นอยู่นะครับผมครับประทับใจไหมคะคอนเสิร์ตนี้สนุกครับสนุกครับแล้วก็ทุกคนบนเวทีก็เก่งมากแล้วก็ทีมงานสปอร์ตก็ทุกคนก็คือแบบโปรเฟชั่นอลมากๆครับผมเราพอจะทราบพีคแตกไหมว่าพอคนเห็นเราไปด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยคนก็แบบโอ้เอาจริงๆที่พีคเห็นมากกว่าคือหน้าตัวเองไปโผล่บนข้างหน้าจอเนี่ยแหละครับเพราะว่าพีคกำลังดูเขาตอนแรกอ่ะ กำลังดูเขากำลังใส่ที่คาดหัวอยู่เนาะเป็นรูปหมูพี่ก็คิดว่าหมูเด้งเหรอแล้วกำลังดูอยู่กำลังจ้องจ้องอยู่แบบหมูเด้งหรือเปล่าอะไรเงี้ยครับสักพักหน้าตัวเองเป็นโผลต้องจับอะไรเงี้ย ครับผมแต่โชคโชคดีก็เป็นเพลงที่จักพอดีลแต่ก็ไม่ได้บอกว่าปั้งใจจะแบบไปดูเงียบๆ่างนี้ใช่ไหมมาแล้ก็ก็เปิดเลยปกติก็ <ๆ S 1> จริงๆเราจริงๆอะไปมันก็เป็นในรูปแบบที่มันสบายๆแหละเพราะว่ามีครอบครัวไปด้วยอะไรเงี้ยครับผมแล้วก็ไปเพื่อจริงๆอะอยากจะพาเขาไปดูไปดูโปรดักชั่นไปดูงานด้วยเหมือนกันครับแล้วก็เป็นเป็นวงที่เขาชอบมากๆก็เลยอะมีโอกาสนี้มัน สปามจะมาเมื่อไหร่ก็ไม่รู้เนาะล้วพีก็เลยอยากจะชวนเขาไปด้วยมั้ปกตินีโอกาสไปไหนมาไหนกันแบบนี้บ่อยไหมเอ่อก็มีไปทําบุญครับแต่ว่าก็ไม่ไม่ใช่แค่ตัวพีเองก็มีทั้งครอบครัวแล้วก็มีพี่เซนด้วยอีกคนหนึ่งกันพอดีวันนั้นก็พี่เซนก็ไม่น่าจะไม่ได้อยู่ไทยก็เคยชวนไปแล้วเหมือนกันแต่ว่าเขาไม่ไม่สะดวกคบ อะไรนะครับพูดแบบส่วนใหญ่จะไปกัครอบครัวใช่ไหมที่พูยังไม่มีไม่ไม่มีครับไม่ไม่มีครับผมครับแต่ว่าก็จะมีแบบมีไปทําบุญนี่แหละครับส่วนมากเพราะว่ารู้สึกว่าพอเราทํางานเยอะเนาะมันก็เหมือนอยากจะมีมีเวลาที่แบบได้ได้ทำบุญบ้างได้นั่งสมาธิสวดมนต์บ้างอะไรเงี้ยครับก็เลยเข้าวัดคุณจะมีโอกาสจะไปไหนมาไหนกันแบบที่คูบ้างไหม โอ้โหไม่ไม่มีครับไม่มีเพราะว่าช่วงนี้ก็งานเยอะกันเนาะหลังจากดูดับสอนแบบจบไปก็ไม่ไม่ค่อยมีโอกาสได้แบบสำหรับตัวพี่เองด้วยไม่ค่อยมีโอกาสได้ไปไหนนอกจากแบบมาทำงานก็เคยชวนไหมครับอะไรนะครับชวนไหมชวนไปทำคอนเทนต์อะไรครับไปทําที่ผ่านมาก็ไปทำล็อกกันมาก็พี่เคยท้าเขาไว้ครับเมื่อเมื่อ2ปีที่แล้วเนาะตอนไทยดูดับสอนว่าถ้าใครเจอหน้ากันแล้วขำก่อนจะโดนแต่งหน้า เราก็วันลุงขึ้นลืมไงว่าตัวเองท้าไว้เจอเจอหน้าปุ๊บขำใส่เลยครับผมก็เลยสุดท้ายก็เลยมีบล็อกแบบโดนเขาแต่งหน้าขึ้นมาจริงๆที่ที่เหตุผลที่ยังไม่ชวนกันแบบเป็นที่พูดที่อะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าแบบยังไงเออกลัวคนจับตามองหรือว่าแบบยังไงคะเดี๋ยยังไม่สะดวกคือยังไม่ได้เอาจริงๆมันมันจริงๆถ้าถามว่าเป็นที่คู่ไหมมันก็ยังไม่ได้โฟกัสถึงตรงนั้นครับผมจริงๆไะก็คือเราเราสบายใจที่เป็นแบบนี้มากกว่าก็ถ้ามีคุณพ่อคุณแม่ทุกคนไปคุณแม่คุณพ่อคุ ก็ไม่ไม่ได้คิดว่ามันเป็นชุดคู่เพราะว่าก็อย่างที่บอกไม่ได้โฟกัสอะไรตรงนั้นครับถ้าคือใจคือแบบบางทีอยากไปทําบุญเราก็ไปทําบุญกันคนก็ยังรุ้นอยู่ใ<ค>นนีครับผมคนก็ยังลุนกู่เราอยู่ขอบคุณ <c oughs> ครับก็ <c oughs> ขอบคุณ <c oughs> ขอบคุณทุก <c oughs> คนที่แบบว่าเป็นอากําลังใจให้เราด้วยเนาะแล้วก็มอบความรักให้กับพวกเราแบบเยอะมากๆถึงตอนนี้ก็ยังแบบละครจะจบไปแล้วทุกคนก็ยังให้ความรักกับเราอยู่ดีครับ อย่างแบบการพิุกันเสิร์ตอะไรเงี้ยคนรู้สึกว่าแบบถ้ามันไม่พิเศษจริงๆเนี่ะก็คงจะแบบไม่มีไม่มีโมเมนต์นี้เกิดขึ้นหรอกมอะครับคืองันไปอย่างงี้โอ้ใช้คำว่าควงเลยมันก็ไม่ใช่ควงกันไปหรอกเพราะว่าจริงๆใจจริง,รงอ่ะก็ไม่ไม่ได้มีแค่เราแต่ว่ามีทีมงานที่ไปด้วยอะไรเงี้ยครับทุกคนคือไปไปดูงานแล้วเคเนี่ยทีมงานก็บอกว่าเออแบบ ชวนมิ้นไปไหมรอบนี้ก็บอกว่าเออแบบมันเป็นโมงที่เขาชอบด้วยเนาะก็เลยอยากจะให้แบบพา,าเขาไปเปิดโลกตรงนี้ด้วยะะจริงๆกับทางบ้านมิ้นเองอ่ะถ้าเกิดเวลาที่เขาเห็นว่าพี่ไปด้วยอะไรอย่างเงี้ย<ช>เขาจะมีความรู้สึกสบายใจยังไงบ้างอืมก็จริงๆก็ไปไหนมาไหนก็คือมีคุณแม่ไปด้วย,ยอยู่แล้วไม่ไมว่าจะเป็นถ้าวันไหนคุณแม่มิ้นไม่สะดวกก็จะเป็นคุณแม่พีคอะไรอย่างเงี้ยครับก็สําหรับตัวครอบครัวมิ้นเองกอ็คือเหมือนเราทํางานมาด้วยกันนานมากๆอะไรองเงี้ยครับไปกองละครคุณแม่ก็ คือเหมือนพี่รู้จักคุณแม่เขาด้วยตั้งนานแล้วด้วยเหมือนกันมันก็เลยรู้สึกว่ามันสบายใจมาทั้งสรองคนต่างไว้ใจซึ่งกันและกันในการที่จะว่กจนไปเที่ยวครับคือเขาไปด้วยกันได้เลยไม่ติอ่าใช่แต่ว่าก็ไม่ได้กดดันอะไรครับก็ไม่ได้อะไรเพราะว่ารู้สึกว่าเออมันแบบเนี้ยมันก็สบายใจครับเขาบอกไปเขียวไหมคะอห้ถามว่าไปเขียวไหมคือคือไมกี้ครับผมใช่ไม่ใช่ไมคี้ใช่มคน่คือนเรื่องการคนเรื่องเาาไปเขียวไหมอะไรนะฮะ ผู้งๆใช่ไหมครับโอเคครับไมคี้ครับผมไม่ใช่ไม่ใช่คนเรื่องขอขอามดุดเดือดเดือดคนเรื่องคนเรื่องครับโปรไฟล์เขียวไหมก็ถามว่าโปรไฟเขียวไหมไม่ไม่ได้โฟกัสตรงนั้นเลยเอาจริงๆเพราะว่าอย่างที่บอกตรงนี้มันมันสบายใจมากกว่าพี่เป็นแบบนี้ครับลุ้นต่อไปใช่ไหมคะลุ้นต่อไปใช่ไหมก็ าีทุกคนสบายใจดีกว่าครับก็ถ้าทุกคนมีความสุขกันคือเราหน้าที่ของเราคือการมอบความสุขให้กับทุกคนเนาะถ้าทุกคนมีความสุขในการที่เห็นเราเป็นแบบนี้ก็อยากจะให้มันเป็นแบบนี้ไปวันไหวบ้างเลยเหรอตอนนี้เหมือนระยะเวลามันก็แบบเหมือนกับรู้จักกันมากขึ้นเจอกันบ่อยขึ้นอะไรย่างเงี้ยบางคนก็อาจจะแบบวันไหวงี้ไงโอ้ถามว่าใช้คำว่าวันไหวไหมคือมันมันมันเป็นธรรมชาติของมันอยู่แล้วก็เลยคิดว่าเออวันไหวไหมอะไรยังไงก็ ก็ขอให้เป็นเรื่องของอนาคตแล้วกันยังนี้ไม่ได้ตอบคณะ,ะวันนี้4ตุลาคมคณะคือนะอะไรคะโอ้ <c oughs> oh, ตอนนี้ก็ยังบอกเหมือนเดิมครับว่า,าแบบพวกเราก็เป็นเพื่อนสนิทที่สบายใจกันเนาะ <c oughs> สบายใจกันมากมากฉัสนิทอยู่คนเดียวก็ จริงก็สนิทอยู่คนเดียวเนี่นแหละครับไม่ไม่ได้อะไรเพราะว่าบางทีที่กลับมาจากทางอย่างที่ทุทกคนรู้เนาะพี่อาจจะก,กลับมาจากแบบอังกฤษเนาะแล้วก็กลับมาจากเกาหลีพี่ไม่ได้ม,ไม,ไดมีไม่ได้มีเพื่อนเลยเพราะว่าเขาก็มันเป็นเหมือนแบบเป็นทางเพื่อนแล้วก็เป็นพาร์ทเนอร์ที่ดีให้กับคุณด้วยจริงๆทุกทางทุกดที่แบบมีต้องการไปหาความสิ่งเช่นไปดูคอนเสิร์ตหรือไปทำาุรต่างๆอย่างเงี้ยแล้วมันมีขเขาเข้าไปมีส่วนร่วมด้วยโมเมนต์นั้นมันเป็นยังไงบ้างก็สบายใจครับสบายใจแล้วก็แล้วก็ดีใจที่แบบเอ่อบางางิ่่อยยเเพไม ทำอะไรบางอย่างเขาก็ให้พี่ลองทําอะไรอย่างเงี้ยบางทีอาหารบางอย่างพี่ไม่เคยลองกินเหมือนกันก็เขาก็แบบเปิดโลกให้พี่ได้ลองกินอะไรอย่างเงี้ยครับก็รู้สึกว่าแล้วตอนนี้มันสบายใจแบบเนี้ยก็ก็อยากให้มันมันเป็นแบบนี้ไปก่อนแสดงว่าสิ่งที่เขาแนะนําเราก็รู้สึกว่าเชื่อใจกับสิ่งที่เขาใช่ครับใช่ครับแต่ก็มีอยู่หัวกันบ้างครับนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าบางสิ่งบางอย่างที่ที่เราแบบโจกโจกกันอะไรเงี้ยก็ ตอนนี้ก็ต้องเลิอกอยุ่หัวกันก่อนครับเพราะว่าเราแกล้งกันตลอดแสดงว่าเรเรือกคลิกหลารเรื่อมเรื่องที่คลิกลก,ก,ลกันอ่ะก็ถ้าถ้าพูดตรงๆก็ก็มีหลายเรื่องครับตั้งแต่จริงๆไม่ใช่ตอนนี้หรอกเพราะว่าตั้งแต่ตอนที่ทถ่ายดิสอปซอนแล้วเนาะ<ม>เราก็ต้องทํางานในฐานะพาร์ทของนักสแสดงเหมือนกันเพราะฉะนั้นการที่เราแบบอ่าเป็นพาร์ทเนอร์ที่ดีต่อกันมันเหมือนเราต้องทํางานแล้วเราสบายใจกับเขาด้วยมันก็เลยส่งผลมาถึงตอนนี้ที่เราก็สบายใจกับเขาไม่ได้ไม่ได้อะไรก็คือโมเมนต์ที่ พี่คนนี้ก็คือมีเขาดูมีการณ์เลยโอ้แต่ว่าเขาเขาก็ต้องมีชีวิตของเขามีพาร์ทของเขาบ้างแหละอะไรอย่างเงี้ยแต่ว oh! ่าก็มันก็จะมีมีบางสิ่งบางอย่างที่เราจะต้องทําหน้าที่ของตัวเราเองเนาะเพราะฉะนั้นอย่างเช่นเราเนยพี่ก็ต้องมาทํางานเหมือนกันแล้วก็ทางเขาเองก็ต้องทางเขาเองก็ต้องมีทํางานเหมือนกันได้ยินใช่ไหมครับโอเคโอเคได้ยินใช่ไหมครับเสียงออกไหอยู่แล้วโอเคได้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 อ๋อมองตรงนี้ด้วยเนาะขอโทษทีครับ เขาก็มีชีวิตของเขาเราก็มีชีวิตของเราก็บางทีเขาก็มีพาร์ทของเขาที่เขาต้องรับผิดชอบด้วยนะครับก็ที่สําคัญเลยคือเราก็เป็นพี่ก็เป็นความสบายใจพี่รู้สึกสบายใจเวลาอยู่กับเขาแหละครับจริงๆเรามองเรื่องความรักว่ายังไงบ้างตัวเราอยากมีความรักตอนไหนอยากมีแฟนตอนไหนอะไรเงี้ยครับสําหรับตัวพี่เองไม่ได้ไม่ได้ปิดกั้นอะไรครับแล้วก็ไม่ได้มีเฉพาะจอดจงว่าต้องเมื่อไหร่อะไรงเพาาว่หมืน สมัยนี้มันก็เปลี่ยนไปแล้วเนาะก็อยากจะให้มันเป็นเรื่องของความสบายใจแล้วก็คนที่สป,ปอร์ตเรามากกว่าครับถ้าเกิดจะจีบใครก็อะไรนะครับถ้าเกิดจะจีบใครลิ้นน่าจะเป็นแบบว่าแอนนี oh. ่ e แรกเปล่าช้อยแรกแรกรก,รก็าถ,าถามว่าโอ้โหถ้าเป็นช้อยสแรกหรือเปล่าพี่ว่าคือตอนนี้ตอบไม่ได้เนาะเพราะตอนนี้อย่างแรกเลยต้องเลิกอยู่หัวกันก่อนนะครับจีบใครต้องเข้าทางพ่อแม่ก่อนไหมคะผมก็เอาจริงๆเอาส่วนตัวเนาะ ไม่ไม่ได้พูดถึงอะไรเลยก็คือมันมันเป็นการให้เกียรติทุกคนด้วยแหละก็ก็ต้องก็ต้องทําให้คุณพ่อคุณแม่สบายใจด้วยต้องไปดูคอนเสิร์ตกันก่อนไหมครับเราก็ถามจริงด้วยนะเราจะบุญกันด้วยเนาะก็จริงจริงไม่ใช่แนวนั้นหรอกจริงๆมันเป็นอะไรที่แบบเราสบายใจมากกว่าในการที่ไปคอนเสิร์ตอะไรเงี้ยคือ เนี่ยพี่ทีมงานที่ไปกับพี่ด้วยยืนยิ้มอยู่ข้างหลังเนี่ยเพราะว่าเหมือนเราเราไปดูโปรดักชันกันด้วยเนาะ<อ>ก็ในในอนาคตอ่ะพี่อาจจะมีโปรเจกต์อะไรเงี้ยมาให้ทุกคนได้รับชมกันด้วยซนะ้ำมากกว่าเกี่ยวกับเรือ่องเพลงค่ะเป็นเกี่ยวกับเออเป็นเกี่ยวกับเรื่องทั้งเพลงด้วยแล้วก็อะไรทางทุกอย่างโซเชียลแพลตฟอร์มอะไรต่างๆเป็นเป็นงานด้วยเหมือนกันครับผมอันนี้ก็เลยเหมือนจะไปเก็บ รายละเอียดงาน <_ an> เพื่อเามาใช้กับงาชีพเองใช่ครับใช่ครับแล้วก็บางทีตัวมิ้นเองเขาเาก็ชื่นชอบทางเอสป่าอยู่แล้วเนาะ Squ วันนั้นได้ไปดูเขาก็ได้แบบแรงบันดาลใจอะไรใหม่ๆอะไรอย่างเงี้ยครับก็ได้เห็นโชว์โซโล่แล้วก็ได้เห็นโชว์แบบรูปของวงเอสป่าด้วยก็เผื่อจะเป็นกําลังใจของเขาในอนาคตเผื่อเขาจะอยากทํางานในตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มาอยู่ในโปรเจกต์ของทีงงด้วยอันนี้เดีย๋ยวค่อยเดีย๋ยวค่อยว่ากันอีกทีแล้วกันเดี๋ยวอุ๊บไว้ก่อน

对对对。<laughs>